กระเทือน บ่อยากอายผู้ใหญ่คนสติ
ไม่อยากอ่านเราบอกความจริงเนาะ
นี่ตีน้อ น้อเพื่อนเดินบ่หิวเสือปัญญาสารงามแต่ใจปัญญาเลี้ยวได้เหือกโลกันเป็นครัวบุญหาบุญในนั้นยังอยู่ในบ้างไก่ป่าศาสได้เป็นเมียของอมาตย์ จากในก็สิเป็นอมาพาตกะวันคำกาว โอ้ยโอ้ยของไอ้ผู้พี่มัน นะเขาว่านี่ตัวว่านั่นเขาพ่อมันตัวน้องเนื้อเขาว่าหอมตัวผัดหนึ่งเขาว่าเย็นตัวผัดหอนเขาพาลำพาฟอนบัดทั้งตัวบ่จักโอ นี่จะเลียงเมืองโน บัวหลอกเป็นขันเอานาเดือซื้อเสียงอีเวนตะไลเอ้ย นะ คนที่อยู่มาเลี้ยงอยู่ในป่านาดงบอกคนลงเข้ามาเมืองไอ้โมคนได้เห็นหน้า นี่พี่น้องเพิ่นมา บ่พันเสียปันคอ เพียงเงินมาบ่จากเขาเมื่อโยมมือเดือน้องสาวปัญญาบอกพ่ออยากตีต้อยเขียวเขียนลิ้นแก้กา ว่านางเอ้ย
เอียงหลับพี่
เสือเกินไหลมันบริดอกมาต้องคดเนื้อและตีเว นะพาสบายสบายดีถ้าพูดเหมือนคนโห บอกแต่หัวความเพื่อแล้วแม่ก็ดีอยากตายมึงก็สร้างบ่ตายเพื่อหลอกตัว โอ้ยตัวหลอกหลอกเปลี่ยนดินน้ำ สบายตายแทนถูกเขาดีนะเนาะ
เอาที่ไปตายยังเราบอกความจริงไหม
จริงกับจริงพูดดอก ตัวดีตัวจริงที่เสด็จพี่หนีว่าได้เป็นพระราชินีได้ดิบได้ดีนะ
ฉันจะบอกนะเสด็จพี่
อะไร
ฉันสวยแล้วฉันไม่ตอแหลนะจ๊ะ
สวยเลยทีนี้
สวยแล้วที่สุดเลยในบ้าน
บ้านอะไร โอ้บ้านเจริญสุขนี่สวยที่สุดแล้ว
แต่ยืนหนึ่งนะจ๊ะในบ้านนะจ๊ะ
โอ้ ไหนสวยบ่ไง น้องข่อยสวยสวย อีเวนเอ้ย บอกมึงเลี้ยวว่าเวียนยาเสียถึงพุ่มงานเมืองยังดันโฆษณา ให้น้องยังปังจังแจง อย่ ทั้งคอ ข้างไม่กะเตียปากไทย เขาแพ้กินน้ำตาลเขาแพ้หวานน้ำบ่อยตัวผักเขียวน้อยมักโก มาโมโหเธอว่านั่งปากมาลิ้นเหม็นเน่า บอกมันแล้วก็บอกเอา พ่ออยากบนฟ้า พา แรง ให้เสียงเปียง กะน้ำลุงนั่นละนา
ลูกแม่เอ้ยเมื่อกินปลา เมื่อกินข้าวตามเฮือนคนบ่อนเฮือนหงบ่น้องลูกแม่เอ้ย โอ้ย แม่นเสือลากจูงเอาไปกินนอตอนศีลบ่เห็นหูห้องหอย เลยแม่นสองลูกน้อยลักหนีเมียไปทางใด ตามดงไพ ว่านาสนป่าดงว่านา เมียกินป่ากินข้าวตามเมืองคนบ้านเมือง นี้ขึ้นบ้านตามโลกนั้น นอนบนบ่อนโคกนองแพ้ผ้าดอกหอมพื้น ไม่ไงเอ้ยขั้นสิเราผากเพื่อนนางมาเที่ยวมาหาบุตรเมื่อเลิกจาก หนทางไป ดอกหลากไม้ลายลอน เนี่ยลูกโตเป็นคนเมียเป็นเบียรักสันเสือ ญาติลูกสาว กระบาง พองนี้ อยากน้ำตาไหลลงน้องมีแต่ห้องแล้วก็ห้อง สะอ่อนอ่อน อ่างมาโน กำมี เว ย โอ้ น้ำเด้อ โอ้ น้ำ น้ำ